มาถึงน้องคนที่สองในวันนี้ เอ ยี่สิบเก้า น้องเหนือครับ
กล่อมลูกเดียวได้ให้หายวังเวง
สำเนียงเสียงร้องที่กังวานและไพเราะของหนุ่มน้อยคนนี้เป็นเสียงที่ทุกคนยังจดจำเขาได้เป็นอย่างดี
เหนือจริงๆเหนือฟ้าจริงๆลูก เก่งมาก แล้วก็มีพรสวรรค์ด้วยเพราะมันมีลูกเอื้อนลูกอะไรที่มันไหลหลุดออกมาเอง
น้องเหนือมาพร้อมกับพรสวรรค์ที่เปี่ยมล้นเขาเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่หลงไหลในเสียงเพลงลูกทุ่งเป็นอย่างมาก
การเข้ารอบ สามสิบ คนครั้งนี้ผมก็รู้สึกดีใจมากเลยครับ เพราะว่าความรู้สึกก็ การฝึกฝนมานานแล้วก็ความตั้งใจความพยายามก็ มันก็สำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งครับ
และเมื่อน้องเหนือได้ผ่านเข้าสู่รอบ Semi Final ผ่านการฝึกซ้อมผ่านการแก้ไขจุดบกพร่องวันนี้เราจะไปดูกันว่าพรสวรรค์เมื่อรวมกับความตั้งใจบนเวทีในวันนี้น้องเหนือจะสามารถสะกดคนดูและเทคะแนนโหวตให้กับเขาได้มากขนาดไหน
ไปพบกับ เอ ยี่สิบเก้า น้องเหนือในบทเพลงหลวงปู่ทวดเหยียบใจ
นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภะคะวา นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภะคะวา นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภะคะวา คนตายรักจริง ไม่เพียงกลอกลากลิ้ง ยิงคนไหน รักใคร รักจริง รักยิ่งใหญ่ ยอมมอบใจ ไปให้ คนต ใจดีแม้น้องไม่เชื่อพี่ ดีแค่ไหน น้องลองแต่งงานดูก็ได้ เพื่อให้หายกังวล หลวงปู่ทวดเหยียบใจ ใจพี่สายพองแผ้วเหมือนแก้วปน มันใจ เถิดน้องไม่มองมน เมื่อรักคน ปากตาย คนตายรักจริง ถ้าพลินปลอกลอกลิ้ง ยิงคนไหน ให้หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ลงโทษได้ ทันที
ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ที่น่ารักของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างเรื่องของสุขภาพร่างกายดีขึ้นยังครับ
ดีขึ้นแล้วครับ
ดีขึ้นแล้วนะครับคงจำกันได้นะฮะจริงๆน้องเหนือเนี่ยคิวต้องมาร้องเนี่ยอยู่ใน เอ ต้นๆ แต่ว่าประสบอุบัติเหตุตกจากรถมอเตอร์ไซค์ นะฮะคู่แฝดปอกับปานแล้วครับที่มาร้องเพลงเราได้ฟังกันในช่วง ต้นๆของรอบ Semi Final นะครับก็มาแทนน้องเหนือนะครับขอบคุณน้องปอป่านด้วยขอเสียงปรบมือกับปอกับป่านด้วยนะครับ น่ารักมากๆนี่แหละครับมิตรภาพบนเวทีแห่งนี้ไมค์ทองคำเด็กครับอ้าว มาฟังเสียงของคณะกรรมการทั้งสามท่านกันบ้างดีกว่าครับพี่สุครับเชิญครับ
น้องเหนือ เหนือจริงๆ <laughs> หลงเสียงหนูแล้วล่ะโลกเป็นเสียงที่
ขอบคุณครับ
เพราะมากแล้วก็ มีพรสวรรค์มากเลยลูกแล้วก็มีความสามารถแล้วมันมีลูกพิเศษหลายลูกที่ที่เป็นเสน่ห์มาก เสียงพุ่งมานี่สะกดได้เลยลูกวันนี้ผลงานที่ทำออกมา ถือว่าวิเศษมากลูกวิเศษจริงๆชื่นชมครับผมเก่งมากลูก
ขอบคุณครับ
เช่นเคยครับในรอบนี้เรามีกติกาพิเศษเป็นทุนการศึกษากรรมการแต่ละท่านมีคนละสิบคะแนนรวมแล้วคะแนนเต็มสามสิบคะแนนครับ น้องๆหนูๆได้ยี่สิบเอ็ดคะแนนขึ้นไปรับทุนการศึกษา สามหมื่น บาทครับ เอาละครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้คณะกรรมการจะให้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างครับอ้าวเชิญลงคะแนนครับ ยี่สิบเอ็ดคะแนนขึ้นไปครับ คณะกรรมการทั้งสามท่านพร้อมนะครับเรามาดูผลคะแนนของน้องเหนือทีละท่านครับเริ่มที่อาจารย์โน้ตให้เท่าไหร่ครับ ลุ้นกันนะครับ เก้าคะแนนครับโอ้โห เยอะเลยนะครับผมคนแรกได้ตั้งเก้านะครับมาคนที่สองครับพิสุให้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ดี ให้ เก้าคะแนนครับโอ้โห คะแนนสูงสูงเท่านั้นเลย ตอนนี้มีอยู่สิบแปดคะแนนแล้วครับต้องการจากครูสลาอีกแค่สามเองครับ สามคะแนนเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์โน้ตครับ
ผมว่าครูสลา ครูสลาไม่เกินสี่
เพราะอะไรครับเหตุผล
เพราะตอนนี้แกแต่งเพลงเยอะไงฟั่นเฟือนเลยหมดแล้วชีวิตแก
ครูสลา
สอง
ท้ายสองนี่ยี่สิบเองนะฮะ อาจารย์โน้ต
ผมว่าครูสลามีโดนเด็กตบมางานเนี่ย
อ้าว มาลุ้นที่คุณครูสลาครับครูสลาให้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ดี โอ้โหกองเชียร์เชียร์เลขเก้านะฮะ ให้ เก้าคะแนนครับโอ้โห รวมเป็นยี่สิบเจ็ดคะแนนรับทุนการศึกษา สามหมื่น บาทจากมาม่า เชิญคุณแม่เลยครับปรบมือต้อนรับคุณแม่หน่อยครับ โอ้เก่งมากเลยลูก สวัสดีครับคุณแม่ครับคุณแม่ อ่าอยากจะบอกอะไรกับลูกชายหรือพวกเราเชิญครับ
ค่ะก่อนอื่นขอสวัสดีคณะกรรมการทั้งสามท่าน สวัสดีพิธีกรนะคะ เวทีนี้เป็นเวทีที่น้องเหนืออยากมามากที่สุด รบเร้าให้แม่พามาตลอดตั้งแต่ทราบข่าวว่ามีการประกวดในกรณีที่น้องตกรถมอเตอร์ไซค์คิดว่าอาจจะไม่ได้มาเนื่องจากว่าแผลของน้องเป็นบริเวณที่ปากแล้วเวลาที่เขาร้องเพลงก็ร้องได้ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขอขอบคุณ คุณแม่ของน้องแฝดปอกับปานนะคะที่สละคิวให้ขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะครับแหมเก่งมากเลยนะครับอ่ะร่วมเชียร์น้องเหนือได้ครับพิมพ์ เอ ยี่สิบเก้า แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่แปดสามแปดสามเก้าสาม นะครับช่วงหน้ามาพบกับน้องคนสุดท้ายในวันนี้สาวน้อยเสียงหวานพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาไมค์ทองคำเด็ก